สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านกอเก่าเก็บไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย น้องอันพารวย กับเสี่ยโกนะครับ เสี่ยโกในเลขพระเพิ่นขายมาแล้วนะครับสามตัวหางเดียว ในงวดวันที่สิบหก มีแต่หกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็นอกกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมไม่ได้ไปนำเพราะติดภารกิจบางอย่าง ผมจึงมาทำ เป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ที่แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของเฮียโกเลขพระนะคะ เลขพระ งวดที่ผ่านมานี่ เลขพระเขามาสองงวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่ให้เก้าสองเลขออกเก้าสามนะคะเลขงวดนี้เลขพระให้มาแล้วนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
หอยนะยาย
เฮียโกสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
สิสัมภาษณ์เพิ่นหันหน้าหันหลังเพิ่นบอกให้บรรยาเพิ่นมาเว้าแทน อัน งวดพุ่นเนาะงวดพุ่นเขาเนาะเลขพระเลขพระ
เนี่ยงวดปุ่นเขา
เอ่อห้าหกศูนย์เนาะเลขงวดที่ผ่านมานี่เด้อพี่น้องเลขพระ
ห้าหกศูนย์
เป็นศูนย์เก้าสองเลยนะคะมันออกเก้าสาม คนที่ยากหาข้อมูลบ่เจอเลขคนอันนี้มาเขียน ศูนย์เก้าสองหรือศูนย์สองเก้านี่แหละมันออกเก้าสาม เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงบ่มีผู้ใดโชคดีดอก มื้อนั้นนนทิยาทายเฮียโกไปหาหมอมา พันแขนอยู่นี่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ นี่แหละเหตุคือเหตุและผลเป็นหยังคือมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
นี่นี่
เพิ่นเอ่อเป็นโรคไตจะฟอก อาทิตย์หนึ่งสามครั้งแม่นบ่
แม่นมืออื่นก็ไปอีกแล้วมืออื่น
นะคะ โอ้เนาะ เพิ่นก็จิ้มแต่หมองเก้านี่บ่เข็ม
จิบนี่เราจนว่าใครอยู่เหรอ
อื มฟอกอาทิตย์ละสามครั้ง
พ่อพ่อสิบปียังไทยพี่ดีขึ้นมา
อื มเนาะ
เห็นน้องก็เจ้าว่า
นะคะเอฟ ซี เพิ่นก็โชคดีตั้งแต่งวดหกศูนย์ล่ะเพิ่นก็เลยอยากซอยค่าน้ำมันรถค่ายาเนี่ยไปหาหมอไปก็บ่ไปซื่อๆก็ยังหาเลขมาฝากเพิ่นเพิ่นก็เลยเห็นความสำคัญตรงนั้นก็เลยฝากผ่านทางช่องเฮามาก็บ่หลายดอกค่ะมีสองท่านนะคะ คุณชยานิดห้าร้อยบาท คุณสำรวยห้าร้อยบาทรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะอวยพรให้เพิ่นนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟซีก็เลยที่ซอยค่ารถค่าน้ำมัน
ซอยค่าน้ำมันเนาะ
ค่ารักษาค่าอยู่ค่ากินให้ถือเลขหลายให้ยุกเงี้ยเงี้ยเงาๆเด้อ เอฟซีก็เลย
สา สาธุอวยพร
งวดนี้สาธุงวดนี้ก็ให้ถือได้
ว่าเป็นแต่ดีใจคน
ให้ถือทุกงวดทุกงวดนะ
คนลุก
<laughs>
บอกสิแสดงว่าได้เลขมาแล้วแม่นบ่นี่
เออเขาเจ้าโทรบอกว่า
อืม อื
สองชั่วโมงหันละ
ม ว่าหนูเฮ็ดกับเขาหนูบ่ได้รับโทรศัพท์เห็นแต่สายเขานางแม่โทรไปก็เลยว่า
ผู้อันเขาเจ้าอยู่บ้านนั่นผู้พระบอกเลขเขาเจ้าโทรบอกว่าสองชั่วโมงหัน
ค่ะ อันงวดนี้เป็นหยังเพิ่นคือซ่ากว่าเก่ามีแต่คนโทร
เพิ่นว่ามันดังค่ะโคตร
บ่
เพิ่นว่าสิปล่อยหลังวันศีลบนนี้มันยังอย่างคนถือบ่ทัน
แม่นผู้ใดสิหาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะ
วันที่สิบสี่ไหมหลังวันศีลเนี่ย
อืมแม่นมันก็แน่อันที่สิบห้าสิบหก
อืมเขาเจ้าเอาสู่ฟังว่า
ก็ ดังโพดมันบ่
แม่นมันดังโพด
งวดนี้
คำเล็ก
ดังบ่มันคือออกอยู่สนามหนึ่งหนึ่งหก งวดหกศูนย์กับ
บ่ บ่ดังดิ
งวดห้าหกศูนย์กับบ่ดังติคือออกอยู่
บ่ดัง มันมันงวดที่สองนึงไง
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่ดังคักที่ศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้า
ดังครับ แม่นศูนย์ศูนย์เก้าสองดังครับ
อืม งวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวคือเก่าบ่
ให้มาหางเดียวก็เขา
เพิ่นให้มาตัวใด
เพิ่นให้มาสี่ศูนย์สาม
สี่
กระตัดเอาแล้วผู้ซื้อ
ศูนย์ สาม
แม่นตัวเดียวตน
เรา เราก็สิตัดสี่ศูนย์มันบ่ เอ่อสี่สาม ศูนย์สาม
ตัด คันตัดไปหลายตัวมันก็หลายตัวเนี่ย
คือหนูตัดให้ซื่อๆ
คันอันอันนี้ซื้อตัวเดียวนี่ซื้อศูนย์สามเลยซื้อตัวเดียว
แม่นค่ะหนูตัดให้ซื่อๆ เพราะว่าเป็นหยังคือตัดแบบนี้ เพื่อเลขออกสามตัวหมุน มันเป็นสี่ศูนย์สามเพื่อเลขออกสามศูนย์สี่จังซี่แหมหนูก็เลยตัด
อืม ก็แม่น
เพื่อมันออกเพื่อเลขสามตัวมันบ่มาตรงๆเพื่อมันมาโต๊ดหนูก็เลยตัดให้แบบบ่พลาดที่ว่าเอาแบบเอาแบบชัวร์ๆคือเพิ่นก็ต้องเน้นศูนย์สามแม่นบ่
แม่น แม่น แม่นเน้นทำ เที่ยวผู้ให้มาอ่านว่า เรียก ชุดก้อนนี่มันถือแล้ว บนล่างน่ะถือทั้งบนทั้งล่างแล้วว่า
สุดก้อนยังไงคะ
ชุดต้องหันแหม่ชุด สามเจ็ด หกเจ็ดแหม่ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแหม่ อันที่ว่าไทยไปห้าก้อนนี่แหม่ กับพ่อใหญ่
อันนั้นเลขมีที่มาตัวนั้น
เออแม่น
อันนี้เลขพระบ่แม่นบ่เฮีย
แม่นอันนี้เรียกพระอันนั้นเรียกมีที่มา
อันนี้เลขพระ คลิปนั้นเป็นเลขอันเลขมีที่มา
แม่นเดี๋ยว
คลิปนี้เป็นเลขพระ
เดี๋ยวเขาว่าเลขทุนมันถือเขาว่าฝันดีเขาว่า
บ่ค่ะ อ๋อฝันดีแล้ว
แม่นเขาว่าผู้เขาให้มากเขาว่าฝันดีแล้ว
ก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นบนหรือเป็นล่างบ่แต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นฝันดีแม่นบ่
เขาว่าถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมแล้วเลขพระนี่เพิ่นว่าจังใด เพิ่นให้มานี่
เรียกพระคนไข่มากที่งวด
สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สามนนทิยาตัดให้สี่ศูนย์สี่สามศูนย์สามแต่ว่าก็เน้นศูนย์สาม ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สามมันบ่เลขพระ
แม่นแม่น
คือคือปัญหาสี่งวด แต่ว่าหลุดหลุดงวดหนึ่ง
รุดแล้วงวดหนึ่งแล้ว
งวดนั่นหนึ่งหนึ่งหกตรงตรงงวดถัดมานี่
แม่น
ห้าหกศูนย์แต่ว่าออกหกศูนย์เนาะงวดที่ผ่านมานี่ให้ศูนย์เก้าสองออกเก้าสาม
แม่น
แต่ว่าสังเกตดีๆเลขพระจะมาบนแมันบ่
แม่น
บ่บ่ค่อยมาล่าง
คือว่าสิมาบน
อุ้ย
ล่างก็มาอยู่
หกศูนย์นั่นเด้เนาะ
หกศูนย์นี่มาบนมาล่าง
อืมห้าหกศูนย์มันออกล่าง มันออกเก้าศูนย์บนงวดนั่นแต่ว่าถันคนปีนเผาคือหกเป็นเก้าน่ะก็คือเขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่งวดนั้น
แม่น แม่น
ก็สิว่ามันใจบนกับแม่นบ่เป็นไปได้เด้อก็ต้องกันบนล่างมันว่าเฮีย
กันไว้
เอามามื้อนี้คันสิเอามาแต่เมื่อวานหนูก็สิถามว่าเอามาแล้วฝันดีบ่ <laughs> มันก็ถามบ่ได้เนาะ
เออ
เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดวิธีมื้อนี้แม่นบ่
ก็บ่รู้กันเขาโทรบอกว่ามันตะได้มาบางสองชั่วโมงหัน
อืม บ่ได้บ่ได้สอบเพิ่นแม่นบ่
คือชั่วโมงกว่าเนี่ย
บ่บ่ได้สอบเพิ่น
บ่ได้ตัวแกก็บอกว่าหลายกัน
สิบ่ซื้อได้อยู่บ่ น่าจะได้อยู่แน่นอนลอตเตอรี่
ก็น่าที่ได้อยู่หรอกเพราะว่ามันเป็นเลขบ่ดังตัวนี้
มัน แม่น แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ยอมรับได้เก้าสอง
ดังครับ
บ่รับ มันได้ก็ได้ครึ่งบ่รับจักเจ้า
ดังครับลูกยี่ระย่องโทรไปหาไปซื้อน้ำ เขาว่าดังกัน
อืม
มันก็สิดังเลยเบิดตัว ระย่องก็ไกลเติบนี่มันดัง
แม่นเอา อันนี้ลงมันนี่ลงเห็นช่องนี้มันบ่ได้ออกฮอดระยองแม่นมันไปฮอดประเทศนอกพุ่นนะ ก็เบิ่งแต่ เอฟ ซี โอนมาเงินมาเนาะบางครั้งมาแต่
มันจะนอกกัน
อเมริกาก็มี แต่เยอรมันก็มีไต้หวันก็มีมาประเทศจีนก็มีมาหมดเพราะว่ามันออกทั่วโลกนะ ก็สิว่าดังแต่ในไทยบ่แม่นได้เลขเก้าเลขติดเก้าบางเจ้าบ่รับแม่นบ่
อันนี้ก็สิดังอีกจังแต่ว่ามืออื่นมือ
ก็เลขติดสี่นี่ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าที่แน่ๆน่ะติดเก้าติดเจ็ดน่ะ แบบมีปัญหาอยู่ช่วงนั้น อืม ก็เลยเพิ่งเอามาเนาะเลยบ่ทันฝันว่าจั่งใด เดี๋ยวมื้อเลข เลขออก คันยามเช้าหนูสิมาถามอยู่ดอก เพื่อฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นหลังนี้คันว่าศูนย์สามเพื่อฝันเกี่ยวเฮียนแม่ใหญ่เฮาแม่นบ่
แม่น
เฮียนแม่ใหญ่บางนี่บ้านเลขที่สามสิบเด้เนาะ
สามศูนย์
คันเลขสิออกตัวนั้นเฮียโกสมักฝันเห็นแม่นบ่
มักฝันมักฝัน
มักฝันเห็นเฮียนหลังนั้น
คือว่าสิมักฝันเห็น
เดี๋ยวตอนเช้า ตอนเช้ามื้อเลขออกหนูสิมาถามอยู่ว่าฝันเกี่ยวเฮียนยายบ่เฮียนยายเฒ่าบ่ สรุปว่าแนวทางเลขพาเพิ่นให้สี่ศูนย์สามหางเดียวนะคะนนทิยาตัดให้สี่ศูนย์ สี่สามศูนย์สาม
เอาเมี่ยงเมี่ยงขอเงี้ยน้อยยาย
เน้นศูนย์สาม
เขาแล้ว เอาอันนั้นพอไว้ยอมซะ
เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียวคือเก่าเลขพระของแท้จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมาหางเดียวตลอดเลขสามตัวจะมาหางเดียว แต่ว่าเลขสองตัวคือเขาตัดอยู่ในหันนะคะ จริงๆอาจจะเป็นศูนย์สาม แต่ว่าตัดอยู่ วนอยู่ในนี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย มื้อใดสิได้ไปฟอกอีกบัดนี้แค้น
เมื่อวันจันทร์เดี๋ยวคันว่าสิมาถาม คันว่ามาถามมันต้องเมื่อเรียกออกพอดีดิ
ก็มื้อใดออกตอนเช้านั่นแหล้ว
วัน แม่นต้องมากี่โมง
ไปฟอกไตแต่ละเที่ยนี่เปลี่ยนแขนบ่ได้บ่
บ่
เสียบแต่หมองเก้านี่บ่
เก็บต้องก็เปลี่ยนเลยบ่นี่ก็ไปเฮ็ดมามื้อนึงไว้นี่
แขนเจ้าจนบวมเบิด เข็มจังเข็มทอน
เอา เรียกว่าวันที่เลยเขาก็เรียกว่าวันจันทร์ บักคนโทรมาบอกเรียกมันว่าเรียกว่าวันจันทร์นี่
บ่ เอา เบิ่งลอตเตอรี่ก็ได้ตัว
ผู้อื่น ผู้ผู้อื่นก็วันอาทิตย์เดียว
ลอตเตอรี่มันพิมพ์มือใดมันก็ออกมือนั้นเด้
ครับกับบางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของเสี่ยโก๋เลขพระไหมานะครับสำหรับผมที่ท้ายคลิปนี้ก็จะลุยครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยโก๋เลขพระไหมาแล้ว สามตัวหางเดียวงวดวันที่สิบหกมีถุนายนหกเจ็ดนะครับ เลขพระไหมาก็มี สี่ศูนย์สาม ชุดเดียวนะครับมีเท่านี้นะครับ มาตัดเป็นสองตัวก็เป็นสี่ศูนย์ สี่สาม ศูนย์สามนะครับเน้นในศูนย์สามนะครับ สี่ศูนย์สามเน้นนะครับไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางถือตะกินแบงของรัฐบาลก็วางไว้ เอฟ ซี และหมอส้มสัน คงถือได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ